ครับเพื่อนๆคลิปนี้เรามาสรุปสองตัวบนแล้วนะครับ เรามาทำการสรุปเลยว่าถ้าเราเอาสูตรหลักสิบชนกันแล้วก็สูตรหลักหน่วยชนกันแล้วเรามาจับเป็นสองตัวบนนะครับ งวดที่จะถึงเราได้เลขอะไรนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ อันนี้ผมก็ ทวน ข้างหลังเอาไว้ให้ ทวนตั้งแต่เริ่มเริ่มให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับว่า จากวันที่วันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับซึ่งเป็นงวดแรกของปีหกสิบนะครับ ว่าทิศทางของตัวเลขสองตัวบนที่เราได้คำนวณกันเนี่ย เขาเข้าหรือเปล่านะครับเขาเข้าหรือเปล่า เรามาดูกันเลยนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับปีหกสิบ เราใช้รางวัลที่หนึ่งนะเพื่อนๆเราใช้รางวัลที่หนึ่งที่คิดคิดออกมานะครับคิดออกมาแล้ว <coughs> หลักสิบที่เราคิดได้นะครับก็คือเลขเจ็ด หกและก็ห้า อ่านี้สำหรับสูตรหนึ่งนะครับสำหรับสูตรสองก็คือหนึ่ง เจ็ดแล้วก็แปด เลขที่มันชนกันนะครับคือเลขเจ็ดเห็นไหมครับเลขเจ็ด ส่วนหลักหน่วยสูตรหนึ่งนะครับคือสอง หนึ่ง ศูนย์ สูตรสองคือสอง แปด เก้า ศูนย์หลักหน่วยชนกันที่เลขสองและเลขศูนย์นะครับจะได้เป็นอ่าสองและศูนย์ พอเราได้ตำแหน่งของหลักสิบและหลักหน่วยเพื่อนๆก็จับคู่กันเลยครับ จะได้เป็นเจ็ด สองและก็เจ็ด ศูนย์นะครับเจ็ด สองแล้วก็เจ็ด ศูนย์ ผลรางวัลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเลขที่ออกนะครับหก เจ็ด สอง เจ็ด สองของเรามีนะครับเห็นไหมครับเจ็ด สอง ส่วนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับตามสูตรที่เราคิดออกมาแล้ว ได้หลักสิบนะครับในงวดถัดไปก็คือเลขสาม สอง หนึ่ง สำหรับสูตรหนึ่งนะครับสาม สอง หนึ่งสูตรสองเราได้หนึ่ง เจ็ด แปดชนกันที่เลขหนึ่งเห็นไหมครับชนกันที่เลขหนึ่งเราดึงหนึ่งมาตัวเดียวเลยครับดึงหนึ่งมา ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตามสูตรของเราสูตรหนึ่งได้หก ห้า สี่ สูตรสองได้เก้า ห้า หก เจ็ด มันชนกันที่อ่าอันนี้อันนี้มันสองตัวนะครับ อันนี้มันสองตัวผมตกไปตัวหนึ่ง อ่า มันได้ที่ตำแหน่งห้าและตำแหน่งหกนะครับตำแหน่งเลขห้าและตำแหน่งเลขหกก็คือได้เลขห้าและเลขหก เรามาจับเป็นสองตัวบนนะครับจับคู่กัน จะได้เป็นหนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง ห้านะครับเพื่อนๆอันนี้ผมตกไปนะครับขอโทษด้วย หนึ่ง ห้าและหนึ่ง หก นะครับหนึ่ง ห้าและหนึ่ง หก แต่มันก็ยังได้น้อยตำแหน่งใช่ไหมครับได้อ่าหนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง ห้าเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกคือหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับอันนี้ก็ถูกไปนะครับอันนี้ก็ถูกไปหนึ่ง หนึ่ง หก ส่วนงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองนะครับปีสองพันห้าร้อยหก หกสิบ ลอตเตอรี่ สลาก ผลสลากออกมาแล้วนะครับเราก็เอามาคิดต่อเลยครับเมื่อผลสลากได้แล้วมาปั๊บเราก็สามารถคิดได้เลยนะครับถ้าสลากออกมาเมื่อไหร่เราคิดได้ทันทีเลยนะครับ ว่าสูตรของเราเนี่ยมันจะเดินต่อไปในงวดถัดไปคือเลขอะไรนะครับ สำหรับสูตรหนึ่งที่เราคำนวณได้นะครับสูตรหนึ่งที่เราได้คือหก ห้าและสี่ สูตรสองได้เก้า ห้าและหก ชนกันที่ห้าและหกนะครับชนกันที่ห้าและหก เราก็เขียนเลยครับห้าและหกชนกัน ส่วนหลักหน่วยที่เราคำนวณจากสูตรหนึ่งนะครับหลักหน่วยสูตรหนึ่งได้สาม สอง หนึ่ง สูตรสองได้เจ็ด สาม สี่ ห้า ชนกันที่เลขสามครับเลขสามเรามาจับคู่กันเลยครับ จะได้เป็นห้า สามแล้วก็หก สาม สองตัวครับห้า สามและหก สาม พอผลออกมานะครับงวดประจำวันที่ วันที่หนึ่งเดือนสามนะครับเลขที่ออกคือห้า สี่ ห้า สาม ห้า สามของเรามานะครับห้า สามก็ถูกไปอีกแล้วนะครับถูกไป พองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามปีสองพันห้าร้อยหกสิบ พอผลสลากออกปั๊บเราก็คิดได้เลยนะครับสำหรับสูตรพวกนี้เราสามารถเอามาตั้งเป็นสูตรได้เลยนะครับพอผลรางวัลออก หลักสิบที่เราได้นะครับหลักสิบที่เราได้สำหรับสูตรหนึ่งก็คือหก ห้าและสี่ สูตรสองเราได้หก สอง สาม หก ห้า สี่ หก สอง สาม เลขหกชนกันนะครับเลขหกชนกัน เราเขียนไว้ก่อนเลยครับเลขหก เรามาดูหลักหน่วยครับที่ตัวปัญหาเลยครับหลักหน่วย หลักหน่วยที่มันชนกันนะครับตามสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งได้สองอ่าได้สาม สอง หนึ่ง สูตรสองได้แปด สี่ ห้า หก มันไม่มีชนกันเลยครับเพื่อนๆมันไม่มีชน พอมันไม่มีชนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะหยุดไปก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะหยุดไปเลยก็ได้ก็คืออย่าไปเล่นมันเลยเอออย่าไปหาเลยเพราะว่าเลขมันจำนวนเยอะแต่ว่าผมก็มาจับคู่ให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเรามาจับคู่เป็นสองตัวบนแล้วเนี่ยมันได้ได้ทั้งหมดกี่ตัวเองครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวเองครับเจ็ดตัว ก็จะได้เป็นชุดสองตัวทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ก็ได้เป็นหก สาม หก สอง หก หนึ่ง หก แปด หก สี่ หก ห้าแล้วก็หก หก ยังไงมันก็คุ้มอยู่นะครับยังไงมันก็คุ้มอยู่ ซึ่งตัวเลขพวกนี้ ผม ผมคำนวณแล้วเขาเรียกว่าคำนวณการคำนวณระบุนะครับระบุตำแหน่งก็คือถ้าเป็นสิบหลักสิบก็คือหลักสิบหลักหน่วยก็คือหลักหน่วย คือเพื่อนๆไม่ต้องไปกลับแล้วครับหรือว่าคนไหนก็เออกลับหน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะก็ แล้วแต่นะครับแต่ว่าที่ผมคำนวณมาเนี่ย ผมต้องการให้มันถูกทุกตำแหน่งนะครับทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งต้องเป๊ะนะครับจะกลับตัวไม่ได้ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะเล่นแบบไหนเอ่อก็เพื่อนๆพลิกแพลงได้นะครับพลิกแพลงได้ พอเราจับคู่กันแล้วได้ครับหก สาม หก สอง หก หนึ่ง หก แปด หก สี่ หก ห้า แล้วก็หก หก ผลรางวัลนะครับเลขที่ออกแปด หก สามในงวดถัดไปนะครับแปด หก สาม หก สามของเรามานะครับหก สาม ถูกอีกแล้วนะครับ พองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ผลสลากออกปั๊บเรานั่งคิดคำนวณได้เลยนะครับ หลักสิบสูตรหนึ่งนะครับเลขที่ได้ก็คือเก้า แปด เจ็ด สูตรสองได้หนึ่ง เจ็ด แปด <coughs> เลขชนกันครับ เจ็ดและแปดเป็นตัวชน เขียนไว้ก่อนเลยครับ ส่วนหลักหน่วย สูตรหนึ่งได้เจ็ด หก ห้า สูตรสองได้เก้า ห้า หก เจ็ด ชนตัวไหนครับชนกันที่เจ็ด หก ห้า ห้า หก เจ็ด ยกมาเลยครับห้า หก เจ็ด แล้วมาจับคู่กันครับจับคู่กันก็จะเป็นเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดกี่คู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่นะครับ หกคู่ยังไงก็คุ้มอยู่ ถูกไหมครับยังไงก็คุ้มอยู่ ก็ พอผลสลากออกมาครับเลขที่ออกคือ เจ็ด แปด ห้า เข้าเต็มๆอีกแล้วครับแปด ห้า กี่ครั้งแล้วครับกี่ครั้งแล้วที่เข้ามาสำหรับสูตรของเรานะครับ หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับ สามครั้งครับ สี่ครั้งครับ ห้าครั้งนะครับ อันนี้ห้าครั้งแล้วนะครับ ต่อไปเรามาลุ้นกันสิครับว่า ครั้งที่หก เขาจะเข้ามาตามสูตรเราหรือเปล่านะครับ เอายังไงก็ต้องให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าสูตรการคำนวณทุกสูตรมันไม่แน่นอนหรอกครับมันไม่แน่นอนมันมันอาจจะผิดพลาดก็ได้ไม่ใช่ว่าผมคำนวณมาแล้วอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนๆเห็นว่าเออมันถูกมาตั้งห้างวดแล้ว เพื่อนๆมั่นใจนะครับว่าตัวเลขตัวนี้มันจะออกผมเองก็ยังไม่มั่นใจแล้วครับเพื่อนๆเอาพูดกันตรงๆนะครับเราเองก็ไม่รู้ว่า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลมันจะออกอะไรนะครับแต่ว่าที่เราทำกันเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางแล้วก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ แล้วเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ กดติดตามหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแชร์สูตรของผมว่าเอออาจารย์ คนนี้เขาคิดได้อย่างนี้เนาะ เออก็แชร์ได้นะครับไม่เป็นไรแชร์กันเลยครับ ยิ่งแชร์มากยิ่งดีครับ แต่ก็ไม่ไม่อย่าไปคาดหวังมากนะครับอย่าไปคาดหวังเราทำเพื่อความบันเทิงกัน ทุกอาจารย์ล่ะครับทุกอาจารย์ก็พยายามทำสูตรแล้วก็อยากจะให้ เพื่อนๆเอาสูตรของทุกๆท่านไปใช้แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับและยังไงทุกอาจารย์เขาก็บอกแล้วว่าขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับมันถึงหนึ่งเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบอ่าหลักตามสูตรของเรานะครับหลักสิบที่เราคำนวณได้ก็คือเลข สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สูตรสอง เก้า ห้า หก หลักหน่วยนะครับสูตรหนึ่ง สี่ สาม สอง สูตรสองนะครับ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรสิบ หลักสิบที่ชนกันก็คือเลขเก้าเห็นไหมครับเลขเก้าเขียนมาเลยครับ ส่วนหลักหน่วยสูตรที่ชนกัน เลขสามครับ เอาละครับบรรเจิดไหมล่ะครับงานนี้ ตัวเดียวโดดๆแล้วนะครับ <laughs> ตัวเดียวโดดๆจริงๆเลยเพื่อนๆ เก้า สาม อันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆว่ามันจะออกหรือเปล่ามันเป็นไปตามสูตรของเรานะครับมันเป็นไปตามสูตรขอให้ออกทีเถิดเนาะ อืมจะได้มีรอยยิ้มกันทุกคน เรามาลุ้นกันพร้อมๆกันนะครับว่าเก้า สามตัวเดียวโดดๆเลย จะมาในตำแหน่งของสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะครับลุ้นกันไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวก็จะมีสูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยของเราเอามาจับใส่ในสูตรสองตัวบนตัวนี้ได้เลย สูตรหลักร้อยของเรามีเลขอะไรบ้างนะครับ แล้วเอามาบวกกับเลขเก้า สามเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปสองตัวบน ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสองตัวบนไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในสูตรหลักร้อยขอบคุณครับ